ครับผมไก่ไทยเรียนะครับผมมันสาขาบึงกาฬนะครับ วันนี้ก็มาติดตามยางหน้าตายนะครับสวนของ พ่อแดงนะครับ อันนี้ก็เป็นรอบที่4แล้วนะครับพ่อเนาะ
ครับ
ครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับในรอบที่4นะครับที่เรารักษามานะครับ ยางหน้าตายครับเดี๋ยวพ่อแดงเปิดเลยครับ
โอ้ยเอาออกก่อน
นี่เดี๋ยวพอครับเป็นตอนนี้นะครับในรอบที่4ครับผม ยางซึมนะครับออกนะครับ ครับดูกันใกล้ๆนะครับ นี่คือน้ำยางนะครับ ในรอบที่4นะครับ รักษาออกมานะครับต้นนี้นะครับ มีน้ำยางซึมออกมาแล้วครับ จาก เรารักษา ตัวนี้รอบแรกเป็นยังไงบ้างครับพ่อ
รอบแรก
ที่เรารักษาครั้งแรกเลยจนมาถึงวันนี้
จะออกนิดเดียวครับพอตกมาวันนี้รอบที่สี่
ครับผม ครับ
พอน้ำยางจะออกมาเยอะกว่าเก่าครับ
ก็มีน้ำยางเพิ่มขึ้นมามากกว่าเก่านะครับเนาะ
แล้วก็ ครับปริมาณน้ำยางที่ซึมออกมานี่
แต่ละรอบ
เยอะครับ
ครับผมเป็นไงพ่อ
ครับ
เราจากรักษามาจนครบ4รอบนะครับ น้ำยางนะครับดูของแต่ละต้นเป็นยังไงบ้างครับพ่อ
ก็ดีขึ้นครับ ดีขึ้นกว่าเดิม
เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆดีขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ
ครับดีขึ้นมากเลย
อ๋อครับ
แต่ก็อยู่ที่ความแห้งแล้งครับเพราะว่าช่วงเดือนธันวาแล้ว
ครับผม ครับแต่ก็ยังมีน้ำยางซึมออกมาให้เราเห็นนะครับ ยางหน้าตายนะครับที่
ครับ
ปิดออกมาที่ว่าเราไม่ได้เปิดกรีดเลยครับผม อันนี้ก็คือความรู้สึกนะครับของพ่อแดงนะครับยางหน้าตายที่รักษามาให้แกนะครับ ผมก็มีน้ำยางนะครับ ซึมออกมาแล้วนะครับ ก็มีน้ำยางซึมออกมาไหลออกมาแล้วนะครับ ผมของแต่ละต้นนะครับเราไปดูต้นนู้นกันนะครับ อีกรอบนึงครับไหลออกมาแล้ว ครับผมโอเคครับพ่อวันนี้ยังไงผมก็ ขอบคุณพ่อแดงมากนะครับ ผมก็มีน้ำยางออกมาพอเห็นแล้วนะครับ ในรอบที่
ครับ
4 ครับผม
ครับ